ถ้าเราไปลุยโคลนลุยฝุ่นอะไรพวกนี้นะฮะก็มีที่ฉีดน้ำให้นะครับผมในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นกระจังโครเมียม ขึ้นมาด้านบนที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะผมการตกแต่งก็จะเป็นโครเมียม ก็อาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะฮะก็ดึงพนักพิงขึ้นมาก่อน ดึงพนักพิงขึ้นมาก่อนแบบนี้ ปึ๊บก็ตอบยากนะเพราะว่าสรีระของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเดี๋ยวขอพับเบาะนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นนะตัว GT 2018 เนี่ยจอเพดานจะไม่มีนะครับผมในส่วนของ 2016 ตรงกลางนะครับผมหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสนะครับมี paddle shift ที่พวงมาลัยนะฮะคุณสามารถเข้า manual mode แล้วก็มา shift เกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะผมดีมากๆเลยเนี่ยความสวยงามน่ะผมถามนิดนึงว่าถ้าท่านลูกค้ามาเห็นสภาพแรกสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟ 54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับคันนี้นะฮะ MITSUBISHI PAJERO SPORT 2.4 GT MY 2018 นะครับผมเมื่อวานนะฮะเมื่อวานใช่ปะเมื่อวานหรือวันก่อนนะครับผมที่ได้เดินพาเดินชมรถนะฮะที่เรามีนะครับผมแล้วมันมีคนสะดุดตาเจ้าคันนี้มาแล้วก็ inbox ถามเข้ามาว่ามีคันนี้ได้รีวิวแยกหรือยังนะครับผมวันนี้นะฮะเรามารีวิวให้แล้วนะครับผมกับเจ้าคันนี้นะ Pajero Sport 2.4 GT MY 2018 นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปีโมเดล 2018 แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะครับผมในส่วนของราคาจำหน่ายอยู่ที่ 890,000 บาทนะครับเป็นรถสีขาวด้วยยอดนิยมเลยในรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนไทยให้ความสนใจมากๆผมด้วยรูปทรงที่ดูบึกบึนดูสปอร์ตนะฮะภายในออปชั่นต่างๆให้มาค่อนข้างดีนะผมเดี๋ยวเรามาชมกันทีละจุดนะครับผมเริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยเพื่อไม่เสียเวลาเนาะในส่วนของภายนอกเนี่ยไฟหน้าก็จะเป็นโคม projector lens LED มีไฟ Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมก็เป็นแสงสีขาวสวยงามมากๆแล้วก็ใน MY 208 เนี่ยมีที่ฉีดน้ำฝนไฟหน้าด้วยนะครับผมเอาไว้ฉีดล้างไฟหน้าให้มันสว่างไสวเนาะถ้าเราไปลุยโคลนลุยฝุ่นอะไรพวกนี้นะฮะก็มีที่ฉีดน้ำให้นะครับผมในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นกระจังโครเมียมนะครับผมตกแต่งมาอย่างสวยงามแล้วผมก็จะมีตัดกับเฉดสีเทาด้วยนะครับผมในส่วนของโลโก้ตรงกลางเนี่ยเรดาร์ไม่มีนะผมว่าใน MY 2018 เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือในรุ่นรหัส GT เนี่ยคือจะเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขานะฮะถ้าถัดขึ้นมาเนี่ยที่มีเรดาร์ก็จะเป็น GT Premium ขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็โดนตัดออกไปนะอาจจะแตกต่างจากโมเดล 2016 นะ 2016 รุ่น GT จะมีนะฮะแต่ว่าในโมเดล 2018 รุ่น GT จะไม่มีนะครับผมที่เป็นเซรามิกนะโลโก้ของเขานะฮะลงมาด้านล่างนะผมมีไฟตัดหมอกให้นะผมเหมือนเดิมนะฮะไฟตัดหมอกไม่ได้โดนถอดออกไปไหนนะผมถึงจะปรับมาเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วก็ตามนะฮะก็ยังมีเหมือนเดิมนะผมการตกแต่งด้านหน้าก็แล้วแต่ชอบนะผมท่านใดชื่นชอบ Pajero Sport คันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมเรามาดูด้านข้างกันต่อนะฮะด้านข้างของเขาสวมใส่ล้อแม็กสี two-tone นะเป็นสีดำปัดหน้าเงาขนาด 18 นิ้วนะฮะซีรีส์ยาง 265 60 R18 นะครับผมยางสภาพยังสวยๆอยู่เพราะว่ายางปี 2020 นะฮะสัปดาห์ที่ 23 นะผมก็ช่วงกลางๆปีพอดีนะครับผมยางสภาพยังสวยอยู่ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผม 2 ปีกว่า 3 ปีได้แน่นอนนะขึ้นมาด้านบนที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะผมการตกแต่งก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมแบบเงาเลยและด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าแต่ยังไม่มีระบบอัตโนมัติให้นะฮะมือจับประตูนะครับผมเป็นโครเมียมเหมือนกันนะผมแล้วก็มีระบบ keyless นะฮะนี่มีกุญแจ keyless ให้ด้วยนะครับผมก็เอาไว้กดล็อกปลดล็อกนะครับผมไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาให้มันวุ่นวายเนาะด้านล่างของเขานะฮะก็จะมีบันไดนะผมเป็นบันไดสแตนเลสแข็งแรงทนทานคุณสามารถขึ้นไปยืนขย่มขย่มได้บอกเลยว่าทนทานมากๆทนทานจริงๆนะครับผมเนี่ยคุณตัวหนักๆเนี่ยขึ้นไปยืนขย่มปึ้งแข็งแรงมากนะครับผมก็เอาไว้พยุงตัวในการขึ้นนั่งในห้องโดยสารนั่นเองนะผมและที่สำคัญนี่นะครับผมมีกล้องรอบคันด้วยนะฮะคันนี้มาพร้อมกล้อง 360 นะครับผมกล้องรอบคันเลยเพิ่มความปลอดภัยในการถอยเข้าซองถอยจอดอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะก็เวลารถมันสูงใช่ไหมเวลามีเด็กอะไรวิ่งผ่านก็อาจจะมองไม่เห็นนะนี่ก็มีมาให้นะผมลืมบอกด้านบนนะฮะ ด้านบนมีราวหลังคานะครับผมเป็นราวหลังคาที่แข็งแรงทนทานคุณจะติดตั้งในส่วนของแหลกหลังคาเพิ่มเติมสามารถทำได้นะครับผมเพราะว่าที่เขาให้มาเนี่ยมันก็แข็งแรงอยู่แล้วนะเป็นนี่ฟังเสียงเห็นป่ะมันไม่ใช่วัสดุพลาสติกนะเว้ยมันเป็นเหล็กนะฮะแข็งแรงมากนะครับผมมาดูด้านท้ายนะถัดมาที่ด้านท้ายนะครับผมนี่มีสปอยเลอร์ให้ด้านบนนะฮะแต่ว่าไฟเบรกเขาฝังอยู่ในใต้กระจกนะครับเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะมีติดตั้งสปอยเลอร์ให้เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะสำหรับด้านท้ายปาเจโรนี่ดูสวยมากนะครับผมถัดลงมานะฮะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีไล่ฝ้าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วต้องมีนะครับผมในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นหลอดไส้นะเป็นหลอดไส้พร้อมกับไฟ LED ผสมผสมกันนะครับผมมันก็ดูเท่ดีเปิดยามค่ำคืนตอนแรกที่ผมเห็นรุ่นนี้นะผมคิดว่ามันร้องไห้อยู่นะมันมีเหมือนน้ำคราบน้ำตาไหลลงมาตอนกลางคืนนะครับไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ผมคิดนะครับผมมีกล้องมองหลังนะครับนี่อยู่นี่ มีกล้องมองหลังให้มี parking sensor ให้ด้านหลังด้วยนะฮะที่กันชนด้านล่างนะครับผมก็จะมี parking sensor เสียงเตือนถอยจอดนะฮะมีกล้องมองหลังเพื่อเอาไว้ส่องดูบริเวณโดยรอบแล้วผมว่ามีเด็กมีอะไรหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้นะคันนี้เนี่ยสีเรียบร้อยมากๆนะครับผมไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยเฉี่ยวไม่มีรอยเบียดอะไรเพราะว่าเก็บงานเก็บสีมาแล้วนะครับผมเราเก็บงานเก็บสีให้แล้วนะสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้งานทันทีได้ยางใหม่ด้วยนะฮะยางยังไม่ถึงปีเลยนะครับผมสภาพดีมากๆคันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะผมว่า MY 2018 ในรหัสรุ่น GT จะแตกต่างจากตัว GT 2016 ยังไงนะครับผมตามไปเลยครับ เรามาดูพื้นที่การขนสัมภาระก่อนนะผมสำหรับ Pajero Sport เนี่ยวิธีการพับเบาะของเขาคือไม่ใช่แค่ว่าดึงเชือกแล้วให้พนักพิงมันพับลงไปนะคือคุณต้องปลดล็อกนะครับปลดล็อกฐานเบาะก่อนนี่ฐานเบาะด้านในนะครับผมปลดล็อกให้มันขึ้นมานี่แบบนี้นะครับผมปลดล็อกสองข้างเลย นี่นะครับผมพอมันยกขึ้นไปแล้วนะเราถึงจะพับตัวพนักพิงลงไปได้ นะครับมันก็จะกลายเป็นพื้นเรียบไปเลยนะแบบนี้ นะมันดีงามมากนะผมไม่ใช่เพียงแค่พับได้ในระดับนี้นะคุณสามารถที่จะพับให้มันเรียบต่อกันแถว2แถว3เนี่ยต่อกันได้นะครับผมจะทำให้ดู นี่นะแบบนี้นะปึ๊บ มันก็จะเป็นพื้นเรียบกันแบบยาวไปเลยนะฮะคุณจะขนจักรยานจะขนอะไรก็ขนได้ตามอำเภอใจของคุณเลยนะครับผมเนี่ยมันกว้างมากๆนะผมสำหรับสายขนของสายของเยอะสายตั้งแคมป์อะไรพวกนี้ขนของเยอะๆใช่ไหมเนี่ยมันตั้งได้เลยนะผมเป็นพื้นเรียบต่อกันไปหมดเลยมันดีมากเลยนะฮะเวลาจะพับเก็บขึ้นมานะครับผมก็อาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะฮะก็ดึงพนักพิงขึ้นมาก่อนดึงพนักพิงขึ้นมาก่อนแบบนี้ ปึ๊บนี่นะฮะเสร็จแล้วเดินอ้อมนะครับเดินอ้อมเพื่อที่จะมาหยิบฐานรองเบาะแบบนี้ ลงไปนะครับผม พับมันลงมาด้วยนะ มันก็จะได้พื้นที่นั่งแถวที่3นะฮะแถวที่2ก็ทำเหมือนปกติเลยนะครับก็คือดันแล้วก็พับพนักพิงขึ้นไปแบบนี้นะมันก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเก็บเบาะพับเบาะนะครับผมก็เลือกตามการใช้งานเพราะว่ามันเป็นรถที่อเนกประสงค์อยู่แล้วนะผมอาจจะไปดูแถว3ด้วยว่านั่งได้ไหมนะฮะเดี๋ยวตากล้องตามเลยครับทีนี้เรามาดูเบาะแถวที่3นะวิธีการขึ้นนะครับผมก็พับเบาะแถว2พลิกไปนะครับผมก็จะมีพื้นที่ในการขึ้นนะครับผมแล้วมีมือจับพยุงนะที่เสา B นะฮะนี่นะดีมากๆเลยนะผมก็จับพยุงตัวขึ้นไปนะครับก้าวขึ้นไปดีๆนะฮะระวังสะดุดนะครับผม คุณก็จะได้พื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังประมาณนี้นะครับผมคือถามว่านั่งได้ไหมก็ตอบยากนะเพราะว่าสรีระของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเดี๋ยวขอพับเบาะนี้ก่อนเดี๋ยวไม่เห็นนะปึ๊บ ก็เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยไอ้พนักพิงตรงเนี้ยมันพับไปไม่ได้แล้วนะมันก็จะประมาณนี้นะ ถามว่านั่งได้ไหมคือมันนั่งได้แหละแต่ว่ามันก็อึดอัดนะครับผมมันก็อึดอัดหน่อยมันเหมาะสำหรับเด็กๆนะฮะเหมาะกับสำหรับวัยรุ่นอะไรพวกนี้นะคือถ้าเป็นคนตัวใหญ่แบบผมอย่างเงี้ยคือเวลานั่งเนี่ย มันก็จะประมาณเนี้ยศีรษะไม่ติดหรอกหัวเข่าติดแน่นอนนะแล้วก็กระจกด้านข้างมันค่อนข้างแคบนะครับผมเวลานั่งเดินทางไกลๆอาจจะเวียนหัวนะฮะโอเคนะสำหรับเบาะแถวที่3นั่งได้ไหมนั่งได้นะครับผมแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำฝั่งขวาอย่างเดียวฝั่งซ้ายไม่มีนะมีแค่ฝั่งขวาอย่างเดียวนะครับนี่ช่องวางแก้วน้ำส่วนฝั่งซ้ายเหรอไม่มีนะผมเป็นที่เท้าแขนธรรมดานะประมาณนี้เลยนะผมไปเบาะแถวที่2ดีกว่านะเรารีบจบแถว3เถอะนะครับผม ฮึบ ขอพับเก็บไปก่อน เป็นไงก็ง่ายๆนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ฮึบเรามาแถวที่2นะฮะ นี่นะครับผม แถวที่2อ่ะแถวที่2เนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกนะมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะผมมันสามารถที่จะพับพนักพิงเนี่ยปรับเอนได้ขนาดนี้เลยเยอะมากนะผมคุณสามารถที่จะนั่งและนอนได้นะฮะส่วนของเบาะเนี่ยไม่สามารถที่จะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะผมเขา fix เอาไว้นะอันนี้ก็คือเป็นข้อจำกัดของเบาะแถวที่2นะครับผมแต่ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้หายห่วงอยู่แล้วนะฮะและสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปสำหรับรุ่น GT ปี 2018 ก็คือจอเพดานนะครับผมเพราะว่าเขาปรับลดออปชันลงมาเป็นตัวเริ่มต้นนะตัว GT 2018 เนี่ยจอเพดานจะไม่มีนะครับผมในส่วนของ 2016 ก็ยังมีจอเพดานอยู่นะครับผมอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่หายไปนะในส่วนของปลั๊กไฟมีมาให้เหมือนกันนะครับผมมีช่อง USB ให้เหมือนเดิมนี่มีช่อง USB 2 ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็สำหรับปลั๊ก outlet 1 ตำแหน่งนะฮะประมาณนี้สำหรับด้านท้ายนะมีที่พักแขนอะไรให้ที่วางแก้วน้ำมีให้เหมือนกันนะครับผมมันดูเท่มากนะครับโอเคไปด้านหน้ากันต่อครับ เรามาดูเบาะแถวด้านหน้ากันนะครับผมเบาะคนขับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าโดยปกติอยู่แล้วนะฮะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าสูงต่ำได้นะฮะปรับพนักพิงเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับผมก็คือเป็นเบาะไฟฟ้าส่วนคนนั่งข้างปรับมือนะฮะไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยก็จะดูเป็นทรงใหม่แล้วนะครับผมเป็นพวงมาลัยสีก้านดูสวยงามมากนะฮะวัสดุที่หุ้มมานะครับผมเป็นวัสดุหุ้มด้วยหนังนะครับมี multifunction นะฮะมีปุ่มเปิดกล้องนะผมเวลาเราจะดูกล้องรอบคันเราก็สามารถกดได้ที่พวงมาลัยเลยนะฮะเปลี่ยนคลื่นวิทยุสามารถกดได้ที่พวงมาลัยนะครับส่วนของฝั่งขวานะครับผมเป็นในส่วนของระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะฮะแต่ว่าเป็น Cruise Control แบบธรรมดานะยังไม่ใช่แบบแปรผัน Adaptive อะไรพวกนี้นะฮะเป็น Cruise ปกตินะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังคงรูปทรงเดิมนะฮะเป็นหน้าปัดเข็มตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอ MID นะครับผมแสดงข้อมูลการขับขี่นะฮะระยะทางต่างๆนะครับผมอยู่ตรงกลางเป็นหน้าจอสี TFT เนาะในส่วนของก้านเปิดไฟนะผมมีโหมดออโต้ให้อย่างที่บอกไปคือไฟหน้าเป็นแบบ LED เปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมแต่ไม่ใช่ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติอะไรนะก็แค่เปิดปิดอย่างเดียวนะผมที่ฉีดน้ำไฟหน้าสามารถกดได้ที่ก้านตรงนี้นะฮะส่วนของฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะฮะเป็นที่ปัดน้ำฝนปกตินะผมมีระบบออโต้ให้นะฮะก็เป็นปกติอยู่แล้วการสตาร์ทรถคือการเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเพราะว่ามาพร้อมระบบกุญแจแบบ keyless นะฮะกุญแจอัจฉริยะเนาะในส่วนของหน้าตรงกลางนะครับผมหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะสามารถที่จะฟังเพลงผ่าน YouTube โดยการเปิดผ่านบลูทูธได้นะครับผมก็เป็นหน้าจอที่ขนาดไม่ใหญ่มากขนาด 7 นิ้วนะผมเป็นหน้าจอสัมผัสเล่น DVD ได้อะไรพวกนี้นะเป็นหน้าจอสีเนาะถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะฮะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมปรับได้แบบ Dual Zone ด้วยนะแยกซ้ายขวานะผมสำหรับอุณหภูมิอ่ะแยกซ้ายขวานะผมมันดีมากเลยนะในรถ PPV ใน Toyota Fortuner ยังไม่มีเลยนะในโมเดลนี้นะฮะนี่มีมาให้นะผมเป็นแบบ Dual Zone เนาะลงมาอีกนะครับผมเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะฮะแล้วก็เป็นไฟแจ้งเตือนต่างๆนะผมสำหรับถุงลมนิรภัยแล้วก็การคาดเข็มขัดนิรภัยเนาะมีปุ่มปิด ในส่วนของระบบปรับอากาศด้านหลังนะผมถ้าไม่ต้องการใช้แอร์ด้านหลังก็กดปิดได้นะครับผมแต่ว่าแนะนำว่าเปิดตลอดดีกว่ากลิ่นอับมันจะได้ถูกระบายออกตลอดเวลาเนาะมีปลั๊ก outlet ให้1ตำแหน่งนะฮะในส่วนของเกียร์นะผมคันเกียร์ก็จะเป็นถุงเกียร์หนังนะหัวเกียร์ดูสปอร์ตสวยงามนะครับผมมีโหมดบวกลบให้เอาไว้ change เกียร์นะครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่น GT แน่นอนต้องมี paddle shift ที่พวงมาลัยนะฮะผมลืมบอกไปนะครับผมมี paddle shift ที่พวงมาลัยนะคุณสามารถเข้า manual mode แล้วก็มา shift เกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะผมดีมากๆเลยเนี่ยมีซ้ายขวาเลยนะฮะในส่วนของเบรกมือนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแต่ไม่มี auto brake hold ให้นะฮะเป็นแค่เบรกมือไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับผมก็เหมือนเราดึงเบรกมือปกตินั่นแหละที่ดังแครกแครกนะฮะแต่เนี้ยเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าไม่มี auto brake hold นะมีช่องวางแก้วน้ำให้2ตำแหน่งนะผมส่วนที่พักแขนนะครับเป็นแบบปุนุ่มหุ้มหนังมานะครับผมด้านในนี่ด้านในก็เป็นเก๊ะ2ชั้นนะฮะชั้นล่างก็จะเป็นช่องใส่ของธรรมดามีช่อง USB ให้ด้วยนี่เป็นไงมีช่อง USB มีช่อง HDMI ให้นะครับผมอย่างละ1ตำแหน่งแล้วก็มีในส่วนของปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กไฟ AC นี่ด้านในนะอยู่ด้านในนะเป็นปลั๊กไฟ AC ด้านในนะผมสามารถที่จะชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ได้นะผมดีมากๆเลยนะฮะ ให้ option มาค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ Pajero Sport ไม่น่าล่ะขายดีมากๆนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับผมตามเลยครับ เรามาดูโครงสร้างกันต่อนะผมโครงสร้างคันนี้ก็บอกเลยว่าโครงสร้างนะ ที่เป็นพื้นฐานของเขาเนี่ยอย่างเชสซีด้านหน้ากันชนหน้าเนี่ยสภาพสวยนะผมฝากระโปรงหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะทำสีนะครับ ฝากระโปรงหน้าสภาพดีมากๆนะฮะนี่คือสภาพเดิมจากโรงงานนะคุณจะเห็นคราบเขม่าขี้ฝุ่นอะไรต่างๆนี่คือยังไม่ได้ล้างนะครับผมนี่คือสภาพเดิมๆดิบๆที่คุณได้เห็นเลยนะฮะไม่ค่อยมีร้านไหนเขาพาชมกันสภาพนี้นะผมส่วนใหญ่ก็จะเห็นแบบสวยงามน่าใช้ใช่ไหมแต่ผมไม่ใช่นะคุณต้องเห็นสภาพแรกเข้าว่าคุณรับได้หรือเปล่านะถ้าคุณรับได้ มันบิ้วออกมามันจะใหม่สำหรับคุณมากๆเลยผมบอกเลยนะฮะนี่สภาพเดิมๆดิบๆเลยนะโครงสร้างเดิมแก้มด้านข้างเดิมหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะซีลฝากระโปรงเดิมๆสวยงามนะซอกนู่นนี่นั่นสภาพสวยมากๆนะผมคันนี้ดีมากๆเลยและเครื่องยนต์สมรรถนะก็ดีนะผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail intercooler นะครับผมมีเทอร์โบนะฮะเป็น VG Turbo ด้วยแรงม้าของเครื่องยนต์รุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับผมในขนาดของเครื่องยนต์ที่ 2.4 ลิตรมันดีมากเลยนะอัตราการเร่งอะไรพวกนี้มันตอบโจทย์การใช้งานของคนเมืองมากๆเลยนะครับผมออกต่างจังหวัดนี่สบายๆนะหายห่วงเลยนะผมอ่ะเรามาดูด้านข้างกันต่อดีกว่านะฮะ ในส่วนของด้านข้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับประตูประตูนี่รื้อไปแล้วนะฮะโครงสร้างประตูนะครับผมสำหรับกระดูกงูกันก่อนนะกระดูกงูเม็ดอาร์คสติกเกอร์ขอบประตูตรงเสาบีเนี่ยอยู่เหมือนเดิมสภาพสวยนะฮะไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่เคยมีการตัดต่อตัวถังนะฮะไม่เคยมีการทำสีภายในนะครับผมสภาพเดิมๆเป็นสีเดิมโรงงานนะฮะไม่มีการกลับทรงกลับสีอะไรพวกนี้ไม่มีการย้อมแมวแน่นอนบอกเลยนะฮะ ซอกประตูนี่คือเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่คือสภาพเดิมจริงๆนะเดิมจริงๆยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม สภาพสวยมากแต่ว่าเราเก็บสีมาแล้วนะอันนี้ต้องย้ำนะเราไม่ได้ล้างก็จริงแต่เก็บสีมาแล้วมันเก็บสีมาเพื่อความสวยงามน่ะผมถามนิดนึงว่าถ้าท่านลูกค้ามาเห็นสภาพแรกเข้าแล้วมันมีริ้วรอยมีรอยเบียดมีรอยบุบคุณซื้อหรือเปล่านะมันมีลูกค้าบางท่านนะผมอธิบายก่อนมีลูกค้าบางท่านเขาข้องใจว่ารถเก็บสีมามันคือมันต้องชนมาใช่ไหมไม่ใช่เว้ยกูเก็บสีมาเนี่ยเพื่อให้มันสวยเพื่อให้มันใหม่ใช่ไหมไม่ได้ว่าเก็บสีมาเพื่อที่จะกลบเกลื่อนการที่มันเคยอุบัติเหตุมาอะไรพวกนี้นะคือถ้าไม่เก็บสีคุณซื้อหรือเปล่าล่ะตอนแรกเข้ามาเนี่ยรถบุบรถมีรอยถลอกก็ไม่มีใครซื้อถูกต้องป่ะก็ต้องเก็บให้มันสวยงามนะผมอันนี้คือปัจจัยหนึ่งที่หลายๆท่านเข้าใจผิดนะให้เน้นที่โครงสร้างดีกว่านะโครงสร้างเดิมไหมถ้าโครงสร้างเดิมภายนอกมันคือเรื่องจิ๊บจอยมากมันเก็บได้นะครับผมอ่ะเรามาดูกันต่อนะโม้มากนะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะประตูบานที่2ก็คือประตูหลังด้านขวานะฮะเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กซอกประตูนะบานประตูเดิมนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะเนาะ สภาพสวยมากๆนะครับผม ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะฮะเอาไปครอบครองต่อก็ดูแลรักษามันต่อด้วยไม่ใช่ตะบี้ตะบันใช้จนพังนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านท้ายนะครับผม นี่ด้านท้ายเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้นะฮะ คือตัวรถเนี่ยมันไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักก็จริงนะเว้ยแต่ว่ามันก็มีพวกเฉี่ยวมีแบบมีชนอะไรพวกนี้บ้างนะครับแต่ไม่ได้ถึงโครงสร้างแบบตุ้มเข้าไปคนนั่งด้านท้ายหัวแตกอะไรอย่างนี้ไม่มีนะโครงสร้างเชสซีด้านล่างเนี่ยของเดิมนะผมแต่คันนี้เนี่ยมีเคยแตะท้ายมาแตะท้ายยังไงก็คือเวลาคุณปิดอย่างนี้นะแล้วเวลาขับไปใช่ป่ะมีรถเก๋งมาแบบเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์อยู่ไม่ได้มองรถคันหน้าพอเราเบรกปุ๊บแม่งชนปึ้งมาอย่างนี้นะฝาท้ายบุบ ฝาท้ายบุบนะครับผมคันนี้ทำฝาท้ายมานะครับผมเพราะว่าอะไรทำผมดูออกซีลขอบฝาท้ายมันไม่เหมือนเดิมนะ เนี่ยซีลขอบฝาท้ายมันไม่เหมือนเดิมนะครับผมอันเนี้ยผมก็เรียนชี้แจงกันตามตรงเลยไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องมาเห็นอยู่ดีนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับผมเนี่ยสภาพนี่คือทำมานะผมทำมาแต่ก็อยู่ในระดับที่ปานกลางไม่ได้สวยงามไม่ได้เหมือนเดิมอะไรมากนะครับผมแต่ว่า เหมือนมันใกล้ๆเคียงอ่ะใกล้เคียงกับของเดิมนะแต่ก็ดูออกอยู่ดีนะฮะอันนี้คือแตะท้ายมาแต่โครงสร้างด้านในนะครับโครงสร้างเดิมนะตัวขอบด้านท้ายนี่คือของเดิมจากโรงงานนะเม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีชนหนักนะครับผมแต่ว่ามีแค่แตะท้ายมานะฮะฝากระโปรงท้ายอาจจะบุบนะครับผมแต่แล้วก็มีการเก็บมาประมาณนี้นะก็ชี้แจงให้ฟังกันนะครับผมก็สภาพตามนี้เลยนะ ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะครับผมก็ไม่ได้เลวร้ายนะเพราะว่ามันไม่ได้ชนหนักจนโครงสร้างเบี้ยวต้องมานั่งเชื่อมใหม่อะไรพวกนี้นะมาดูด้านล่างนะครับก้มมาดูด้านล่าง ด้านล่างของปาเจโรเนี่ยจะดูยากนิดนึงนะฮะนี่เชสซีนะครับผมดูเชสซีนะ เชสซีเดิมนะครับผมเนี่ยไม่มีรอย ไม่แบบรอยเอียงเบี้ยวอะไรพวกนี้นะคือมันชนเบาๆอ่ะแค่ฝามันบุบอ่ะนะไม่ได้ชนหนักมากนะครับผมแล้วก็ ด้านนี้มันจะดูยากนิดนึงนะฮะคือมาดูเองดีกว่าบอกเลยว่ามันไม่มีชนหนักแต่ว่ามันมีแตะท้ายมาฝากระโปรงมันบุบนะประมาณนี้มาดูอีกด้านหนึ่งเลยนะเสียเวลาแล้ว มาดูด้านหนึ่งมา ปึ๊บ นี่นะครับผม อีกด้านหนึ่งของรถยนต์คันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะกระดูกงูเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กที่ทับซ้อนกันซอกประตูบานประตูคือของเดิมนะฮะไม่มีชนด้านข้างนะครับผมสภาพสวยๆสภาพสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องค่อยๆถ่ายไปจนถึงบานหน้าเนาะผมก็ ร้อนมากนะตอนนี้นะฮะ ดูอีกบานหนึ่งนะครับ อีกบานหนึ่งก็เหมือนเดิมนะฮะสภาพเดิมๆสวยๆนะครับผมถ้าไม่มั่นใจนะฮะถ้ายังไม่มั่นใจที่ผมบอกนะฮะกลัวว่าผมจะปิดบังข้อมูลนะครับผมพาช่างที่ไว้ใจได้มาตรวจสอบนะครับผมมาตรวจสอบสภาพโครงสร้างนะฮะว่าชนหนักไหมมีตรงไหนที่มีการตัดต่อมีตรงไหนที่ทำอะไรมาบ้างนะครับผมคุณพาช่างมานะเอาที่ไว้ใจได้และดูรถเป็นนะครับผมไม่ใช่แบบเอาช่างที่ไม่มีประสบการณ์มาดูมาติเรื่องอะไรอ่ะ มีละอองสีติดที่ล้อ มันไม่สะอาดเฮ้ยไม่เอาอย่างนั้นนะฮะเอาที่เขามีประสบการณ์ในการดูรถนะครับผมมาตรวจสอบดีกว่านะครับผมเพื่อความสบายใจของท่านผู้ชมท่านลูกค้าแล้วก็ตัวผมด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะผมเดี๋ยวสรุปให้ฟังครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้าคันนี้นะผมก็ข้อมูลก็คงจะได้ไปแบบเยอะแยะมากมายไปหมดก็คือพร้อมตัดสินใจได้เลยแล้วกันนะฮะคันนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานะก็คือในส่วนของการดีไซน์ในส่วนของออปชันที่ให้มาเนี่ยถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นของปี MY 2018 แต่ก็ให้ออปชันมาที่เพียงพอต่อการใช้งานบางสิ่งบางอย่างสู้คู่แข่งได้ด้วยนะคันนี้มี paddle shift นะฮะคุณสามารถที่จะ change เกียร์เล่นเกียร์ได้ที่พวงมาลัยโดยที่ไม่ต้องเอามือเอื้อมไปจับที่คันเกียร์โยกไปโยกมานะฮะมันทำให้เราเสียสมาธิในการขับขี่นะผมใช้แค่นิ้วดันๆเนี่ยมันโอเคกว่านะผมแล้วก็มีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้านะผมโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าระบบนี้จะมีก็คือมีในตัวกลางและก็ตัวท็อปนะฮะแต่อันนี้ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเป็นแบบ LED แสงสีขาวสวยงามสว่างไสวมี Daytime Running Light ให้ด้วยมันดูหล่อมากๆเลยนะสำหรับเจ้า Pajero Sport คันนี้นะผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะผมคันนี้นะเป็นปี 2018 เลขไมล์ 150,000 กิโลราคาอยู่ที่ 890,000 บาทนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ 090 101 1019 นะผมหรือจะมาทดลองขับมาชมคันจริงได้ที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะครับผมก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะฮะหรือว่าจะมาชมคันจริงเลยก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้อย่างหนึ่งนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะครั้งต่อไปเป็นรถรุ่นไหนก็คอยติดตามรับชมกันไว้นะอาจจะเป็นรถที่คุณกำลังตามหาอยู่หรือว่าเป็นรถในฝันของคุณอยู่ก็ได้นะครับผมวันนี้ฝากเพียงแค่นี้ไปแล้วสวัสดีครับ